เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือเรื่องของสาร THCV กับความสัมพันธ์เรื่องการควบคุมน้ำหนัก โดยเราจะมองผ่านมุมของวิทยาศาสตร์และงานวิจัยล้วนๆเลยนะครับ คือพอเราพูดคำว่ากัญชาปุ๊บเนี่ย เชื่อว่าภาพในหัวของหลาย ๆ คนคงจะออกมาคล้าย ๆ กัน มันเป็นภาพจำหรือพฤติกรรมที่เราคุ้นเคยกันดีเลยแหละครับ ใช่เลยครับ หิวบ่อย กินเก่ง กินจุบจิบ แล้วสุดท้ายก็นำไปสู่น้ำหนักที่เพิ่มขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นภาพจำที่ผูกติดมากับสารตัวดังอย่าง THC มาตลอดเลยใช่ไหมครับ แต่จะเป็นยังไงครับถ้าผมบอกว่าในพืชชนิดเดียวกันเนี่ยมันดันมีสารอีกตัวหนึ่งที่งานวิจัยกำลังมองว่าผลลัพธ์ของมันอาจจะตรงกันข้ามแบบกลับตาลปัตรเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาค่อยๆ ไล่เรียงกันไปทีละสเต็ปเลยนะครับ เราจะเริ่มจากการทำความรู้จักสารตัวนี้กันก่อน แล้วไปดูกันว่ามันทำงานกับร่างกายเรายังไง มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อะไรบ้าง และที่สำคัญที่สุดเลย คือข้อควรระวังที่เราจำเป็นต้องรู้ครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าสารประกอบที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงแตกต่างจาก THC ที่เราคุ้นเคยกันแบบคนละเรื่องไปเลย สารตัวนี้มีชื่อว่า THV ครับ หรือชื่อเต็มๆก็คือ Tetrahydrocannabivarin คือถ้าเราไปดูโครงสร้างทางเคมีของมันเนี่ย โอ้โห แทบจะเหมือนกับ THC เลยครับ แต่มันมีจุดต่างเล็กๆ น้อยๆ อยู่ตรงสายโซ่คาร์บอนที่สั้นกว่า ซึ่งไอ้ความต่างเล็กๆ นี่แหละครับ ที่สำคัญมาก มันเหมือนกับการที่เรามีกุญแจสองดอกที่หน้าตาคล้ายกันมาก แต่เปลี่ยนฟันไปแค่ซี่เดียว ก็ทำให้ไขประตูคนละบานไปเลย และนี่แหละครับคือความแตกต่างที่ชัดเจนที่สุด คือแบบคนละขั้วเลย ในขณะที่ THC เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการกระตุ้นความอยากอาหาร หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าอาการมันชีส แต่งานวิจัยกลับกำลังศึกษา THCV ในฐานะสารที่อาจจะมีศักยภาพในการควบคุมความหิวแทน ซึ่งมันตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ คำถามต่อมาก็คือ แล้วมันทำงานยังไงล่ะ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยเราต้องไปดูระบบที่ซับซ้อนในร่างกายของเรา ที่เจ้า THV มันเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ด้วยครับ ในร่างกายของเราทุกคนเนี่ยนะครับมีระบบที่เรียกว่า Endocannabinoid System หรือ ECS อยู่ครับ ระบบนี้ให้เรานึกภาพว่ามันเหมือนเป็นผู้จัดการใหญ่ของร่างกายเราเลย คอยดูแลให้กระบวนการต่างๆ มันทำงานอย่างสมดุล ไม่มากไปไม่น้อยไป แล้วระบบ ECS เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับการควบคุมน้ำหนักของเราเลยครับ เพราะมันทำหน้าที่เหมือนเป็นศูนย์บัญชาการที่คอยควบคุมทั้งเรื่องความอยากอาหาร การเผาผลาญพลังงาน การสะสมไขมันไปจนถึงสมดุลของน้ำตาลในเลือดด้วย จุดที่พีคที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับ ในระบบนี้มันมีตัวรับสัญญาณตัวหนึ่งที่ชื่อว่า CB1 ให้เราลองคิดภาพตามนะครับว่าเจ้า CB1 เนี่ยมันคือสวิตช์เปิดความหิวในร่างกายเราเลย แล้วสมมุติฐานของงานวิจัยก็เลยมองว่า หรือเจ้า THCV เนี่ยจะทำหน้าที่เหมือนตัวรีไฟ ที่เข้าไปลดการทำงานของสวิตช์ตัวนี้นั่นเองครับ เอาละพอเราเข้าใจกลไกคร่าวๆแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าครับว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และงานวิจัยต่างๆ ที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาค้นพบอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับผลของ THCV บ้าง ผลการศึกษาเบื้องต้นในสัตว์ทดลองนี่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะเขาพบว่า THCV เนี่ยไม่ได้ไปเพิ่มความอยากอาหารเหมือน THC นะครับ แถมในบางกรณีอาจจะช่วยลดพฤติกรรมการกินที่เกินความจำเป็นได้ด้วย และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ มันไม่ได้ทำให้เกิดอาการมึนเมาเหมือนกับ THC ครับ แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่เรื่องความอยากอาหารอย่างเดียวนะครับ งานวิจัยยังไปไกลกว่านั้น คือไปดูเรื่องกระบวนการเผาผลาญในภาพรวมด้วย ซึ่งก็มีข้อบ่งชี้เบื้องต้นออกมาครับว่า THCV อาจจะส่งผลต่อการใช้พลังงานของร่างกาย การสะสมไขมัน หรือแม้กระทั่งการตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินด้วย และมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าจับตามองมากๆเลยครับ ก็คือความเชื่อมโยงกับโรคเบาหวาน และการดูแลสุขภาพด้านการเผาผลาญนี่แหละครับ มีงานวิจัยบางชิ้นที่พบว่า THCV อาจจะมีศักยภาพในการช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ปรับปรุงการทำงานของอินซูลินให้ดีขึ้นได้ ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นเป้าหมายสำคัญในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานเลยนะครับ นี่จึงเป็นหนึ่งในแง่มุมที่น่าตื่นเต้นที่สุดของการวิจัย THCV ในปัจจุบันเลยก็ว่าได้ เอาละครับ พอเราเห็นข้อมูลที่ดูมีหวังกันไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ถึงเวลาที่สำคัญมากๆ ก็คือเราต้องดึงเบรกกันนิดหนึ่ง แล้วกลับมามองที่ความเป็นจริงทำความเข้าใจข้อจำกัดที่สำคัญอย่างยิ่งขององค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เรามีอยู่ณตอนนี้ครับ ขอย้ำตรงนี้ตัวใหญ่ ๆ ชัด ๆ เลยนะครับว่า THCV ไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก เพราะฉะนั้นเราต้องมอง THCV ในบริบทที่ถูกต้องนะครับ มันไม่ใช่ยาวิเศษ ไม่ใช่ทางลัด แต่มันเป็นเพียงแค่สารประกอบตัวหนึ่งที่อาจจะเข้าไปสนับสนุนระบบควบคุมเดิมของร่างกายเราให้ทำงานได้ดีขึ้น เท่านั้นเองครับ แล้วนี่คือความท้าทายใหญ่ ๆ เลยนะครับ ที่เราต้องรู้กันไว้ 1. คืองานวิจัยในมนุษย์ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นยังมีน้อยมากๆ 2. คือเรายังไม่รู้เลยว่าปริมาณที่เหมาะสมและปลอดภัยคือเท่าไหร่ 3. คือผลกระทบในระยะยาวก็ยังไม่มีใครรู้ และ 4. ที่สำคัญที่สุดคือ มันไม่ได้เหมาะกับทุกคน และจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำและการดูแลของแพทย์เท่านั้นครับ ถ้าจะให้สรุปทั้งหมดนะครับ การมีอยู่ของ THCV เนี่ย มันเหมือนมาเขย่าความเชื่อเดิมๆของเราเกี่ยวกับกัญชาเลย มันทำให้เราเห็นว่าพืชชนิดนี้ มันซับซ้อนกว่าที่เราเคยเข้าใจเยอะมาก และทำให้รู้ว่าคำว่ากัญชาอาจไม่จำเป็นต้องผูกติดอยู่กับคำว่าหิวเสมอไป มันก็เลยเกิดเป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมากๆ ครับว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ถ้าเรามีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของ THCV เนี่ย จะสามารถเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์การนำกัญชามาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ไปได้อย่างไรบ้าง นี่คือสิ่งที่เราต้องติดตามกันต่อไปครับ